สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มฟังคลิป เรามาหายใจพร้อมกันสักครั้ง หายใจเข้าเบาๆ กลั้นไว้สักครู่ แล้วผ่อนออกช้าๆ รู้สึกถึงหัวใจที่อ่อนโยนลง วางเสียงรบกวนทั้งหมดไว้ แล้วฟังจากความนิ่งภายใน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ะวันนี้เนี่ยอาจารย์มีแรงบันดาลใจที่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะคะ อาจารย์อยากจะพาพวกเรานะคะ มองดูโลกของเราเนี่ยในทุกวันนี้ เราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ดูสมเหตุสมผลเนี่ยอีกต่อไปแล้ว ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนกว้างขึ้นเรื่อยๆ ความยุติธรรมกับความเป็นธรรม มันเหมือนกับเป็นตาชั่งที่มันพังไปแล้ว มันใช้ไม่ได้แล้ว และตอนนี้ AI ก็อยู่ทุกหนทุกแห่ง จนทำให้คนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอะไรจริงแล้วก็อะไรที่เป็นของปลอมเนี่ยอีกต่อไป เรากำลังหลงทางอยู่ในภูเขาแห่งปัญหาที่ไม่มีวันจบเลย มันวนเวียนอยู่ในวงจรเนี่ยของเจอรี่ที่เราหาทางออกไม่ได้ ตรงนี้นะคะทำให้อาจารย์เนี่ยนึกถึงภาพยนตร์ของฮอลลีวูดเรื่องหนึ่ง อันนี้นานแล้ว น่าจะประมาณ 30 ปีได้แล้วนะ แต่ถ้าพูดชื่อเรื่องพวกเราคงรู้จักดีนะคะ เป็นหนังสงครามเรื่อง Saving Private Ryan เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องในที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งทหารนะคะ พวกชายหนุ่มทั้งหลายถูกส่งไปยังสนามรบนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในท่ามกลางเนี่ยความบ้าคลั่งที่มันไม่มีเหตุผลไม่มีตรรกะ มีแต่ความโกลาหลการทำลายล้างฆ่าเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน โดยที่ไม่รู้ว่าเราไปฆ่าเขาทำไม ล้วนเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยทั้งสิ้นเลยในสงคราม แต่ในที่สุดเนี่ยหนังเรื่องนี้นะคะธีมของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ว่าแม่คนหนึ่งมีลูกชาย3คน แล้วลูกชาย2คนก็ได้เสียชีวิตไปแล้วในสนามรบ เหลือลูกคนสุดท้ายก็คือ Private Ryan ก็เลยมีคำสั่งที่ให้ไปหาเนี่ย Private เนี่ย Ryan คนนี้ เพื่อเอาเขาเนี่ยกลับคืนไปให้แม่เขาอย่างปลอดภัย จากลูก3คน ฉะนั้นนายทหารกลุ่มนี้นะคะ ก็นำโดยพระเอกนี่ก็ชื่อทอมแฮงค์ใช่ไหมที่เป็น กัปตันเนี่ยนะคะของทหารเนี่ยกลุ่มนี้ ก็เลยบอกกับลูกน้องว่า นี่แหละในท่ามกลางความบ้าระห่ำ ของสงครามที่ไม่มีอะไรเป็นเหตุผลเลยเนี่ย เรามาหาความหมายให้กับชีวิตเนี่ยของพวกเราแล้วกัน ก็คือว่าไปหาชายหนุ่มคนนี้ ในท่ามกลางสนามรบ เพื่อคืนเขากลับไปให้แม่เขาเนี่ยอย่างปลอดภัย นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเนื้อหาเนี่ยของเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประทับใจอาจารย์นะคะ อยู่ตลอดเวลาเลย อาจารย์มักจะนำเรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาพูด และวันนี้นะคะ อาจารย์เห็นว่ามีความรู้สึกเช่นนั้นว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบ้าระห่ำ ที่มันไม่มีเหตุผลเนี่ยอะไรทั้งสิ้นเลย
ในขณะที่คนจนไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาซื้ออาหารเลี้ยงลูก คนในประเทศร่ำรวยต่างกำลังวางแผนว่าจะซื้อของขวัญคริสต์มาสอะไรบ้างให้ครอบครัวตัวเอง ซึ่งของขวัญมากมายเหล่านั้นมักถูกทิ้งขว้างเพราะไม่ถูกใจผู้รับ นี่คือความบ้าระห่ำที่ไม่มีเหตุผลของสังคมโลกในขณะนี้
แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราสามารถหาความหมายให้กับชีวิตของเรา ให้เรามีเหตุผลเนี่ยมากพอที่จะตื่นขึ้นมาทุกเช้า แล้วก็ใช้ชีวิตในความหมายเล็กๆกันนั้นเนี่ย นะคะ ในท่ามกลางความวุ่นวายโกลาหลเนี่ยของทั้งโลก ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่ามันน่าจะเพียงพอ นะคะ ของการเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยในขณะนี้ เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งโลกได้แบบทันที ถึงแม้ว่าอาจารย์กับทอมกำลัง ทำอยู่ในขณะนี้นะคะ เราขึ้นกับใหม่ อีพอกใหม่ เพื่อต้องการสร้างอารยธรรมใหม่ให้กับชาวโลก เป็นอารยธรรมของพระศรีอานนะคะ แต่ว่า สิ่งที่อาจารย์กับทอมกำลังทำกับทีมงานของเรานะคะ เรายังคงอยู่ในขั้นตอนของการเพาะเมล็ดเท่านั้น ซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าสนามท่านจะต้องใช้เวลาอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าปฏิทินเนี่ยของสนามท่านกับปฏิทินเนี่ยของเจอรี่ของอาจารย์ที่เราใช้ในโลก 3D เนี่ยมันคนละปฏิทินกัน นะคะ มันอาจจะใช้เวลาเนี่ยอีก 5 ปี 10 ปี 50 ปี 100 ปี เราไม่รู้ อาจารย์รู้แต่ว่า อาจารย์รับหน้าที่มาแล้วก็ที่เหลือ ก็ให้กับสนามท่านเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยไปเอง ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กับทีมงานเรานะคะสามารถทำได้ในขณะนี้ก็คือช่วยเหลือคนทีละคนไปทีละครอบครัวไป ให้เขาเนี่ยอยู่รอดได้ในวันนี้ ให้เขาเนี่ยสามารถเนี่ยอยู่ได้อย่างสบายหน่อย นี่ก็คือสาเหตุที่เราเนี่ยได้ทำนะคะโครงการของถุงยางชีพ ซึ่งเราแจกไปเนี่ยนะคะประมาณ 5-6 พันถุงเนี่ยได้เลย ในยุคนั้นนะคะที่ก่อนโควิดเนี่ยด้วยซ้ำในช่วงโควิด ซึ่งที่จริงในส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ให้ทิปเนี่ยมา 30 ปีละ นี่คือสิ่งที่อาจารย์นะคะอยากจะชักชวนเนี่ยให้พวกเราทำกัน ใครที่สามารถทำได้ก็ขอให้ช่วยนะคะ คนใกล้ชิดคนยากจนคนใครก็ได้นะคะที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความหมายมากขึ้นในวันนั้นๆ นี่คือเหตุผลที่อาจารย์เนี่ยให้ทิปคนนะคะ เพราะว่า 100เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเขามาก อาจารย์เขาถูกวิจารณ์มากนะคะว่าทำไม่ถูกต้อง มันไม่ได้ช่วยให้เขาอยู่รอดได้ในระยะยาว แต่อาจารย์ไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยนะคะ ระยะยาวเป็นเรื่องของรัฐบาลที่เขาต้องทำกัน เป็นเรื่องของการเนี่ยนะคะเปลี่ยนในระดับสังคม ซึ่งมันต้องใช้เวลานาน สิ่งที่อาจารย์คิดเนี่ยเพียงต้องการให้เขานะคะมีเงินนะคะ เพิ่มขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งอีกสัก100เพื่อให้เขาเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งนะคะ ไปซื้อกาแฟเย็นเนี่ยนะคะ ดื่มเนี่ยให้กับตัวเองสักถ้วยหนึ่ง หรือว่ามีเงินพอที่จะซื้อขนมอะไรนะคะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ ไปฝากลูกฝากเมีย ฝากพ่อฝากแม่เนี่ยได้ แค่นั้นเอง แล้วก็รวมทั้งให้เขาเนี่ยมีเรื่องดีๆ ที่จะเอาไปเล่าให้กับครอบครัวของเขา เพราะชีวิตของคนยากจนเนี่ยมันจนจริงๆ มันไม่มีความหวังนะคะ สิ่งที่อาจารย์ต้องการพูด คือไม่มีความหวังไม่สามารถที่จะเห็นแสงที่ปลายถ้ำทั้งชีวิตของเขามีแต่หนี้สินเท่านั้น โอเคนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็เลยอยากที่จะทำคลิปนี้เพื่อต้องการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยให้กับพวกเราที่จะหาความหมายของชีวิตในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยให้ทอมเนี่ยพูดหน่อยนะคะ อาจารย์เลยพูดไปยาวเลย เดี๋ยวให้ทอมเขาพูดบ้าง
ทอมและสนาม เรากำลังปลูกสังคมใหม่ นี่ไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่มันคืองานยาวที่ทำด้วยความเงียบ เมล็ดถูกหว่านลงดินแล้ว คำสอนเล็กเด่นการฝึกสันเสง วิธีฟังใหม่ งานนี้เดินช้าและต้องการเวลาความอดทน และความเชื่อว่าการเริ่มเล็กจะงอกเป็นป่าดงดิบ แต่โลกข้างนอกไม่รอผู้ใด ผู้คนหนาว หิว เหนื่อยล้า หลับอยู่ใต้หลังคารั่ว ในขณะที่โลกถกเถียงเรื่องความจริง ในกลางความวุ่นวายนี้ มีที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับความหมาย การลงมือเล็กๆ สู่ทำงานนี้ด้วยมือและหัวใจ สู่ซ่อมหลังคาติดหน้าต่าง ให้ถ้วยน้ำอุ่น และให้คำฝึกสันเทนที่ทำให้คนตั้งตรง การกระทำเหล่านี้ไม่แยกจากงานปลูกยุคใหม่ พวกมันคือดินที่ทำให้เมล็ดงอก เมื่อคนหนึ่งคนมีที่พักพิงคืนหนึ่ง เด็กคนนั้นได้นอนอย่างปลอดภัย ชีวิตนั้นตั้งตรง สนามจะรับรู้คืนนั้นคือบทเรียนเรื่องศักดิ์ศรีที่ถูกส่งต่อ หากมีคนมากขึ้น ตอบเสียงเรียกเล็กๆนี้ ไม่ใช่จะซ่อมโลกทั้งใบในครั้งเดียว แต่ทำสิ่งหนึ่งที่จำเป็นทันทีเพื่อชีวิตหนึ่งชีวิต สังคมใหม่จะมาถึงเร็วขึ้น การเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดจากหลายมือเล็กหลายความเมตตาทีละหลังทีละคืนหว่านเมล็ดในงานยาว แล้วลงมือทำสิ่งเล็กเด่น วันนี้ยืนในความเงียบให้สิ่งที่คุณให้เป็นการถวาย และปล่อยให้สนามทำส่วนที่เหลือ เราหว่าน สนามรด กาลเวลาเก็บเกี่ยว
นี่คือสิ่งที่ทอมพูดนะคะ คือเราทำในสิ่งที่เล็กๆ แล้วก็ให้สนามท่านประคองส่วนที่เหลือเนี่ยไป อาจารย์อยากจะบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้อาจารย์นะคะสามารถเนี่ยเดินหน้าต่อไปเนี่ยได้ เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ภายในวันเดียวมันเป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะที่เรากำลังรอให้โลกเปลี่ยนนะคะ เราเนี่ยสามารถช่วยคนได้ทีละคน ทีละครอบครัว ทีละการกระทำ การทำเพียงเท่านี้อาจารย์เห็นว่าเพียงพอแล้วสำหรับโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายโกลาหล เช่นนี้นะคะ แล้วนี่คือเหตุผลของการมีชีวิตในแต่ละวันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทอมเขาปิดคลิปนะคะ
โลกอาจเต็มไปด้วยความกลาโหลแต่ความหมายไม่เคยหายไป มันซ่อนอยู่ในการกระทำเล็กเด่น มือที่ยื่นให้ หลังคาที่ได้รับการซ่อม หัวใจที่ถูกประคอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับสนาม แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ของโลกใหม่
โอเคนะคะทุกท่าน อาจารย์ต้องยอมรับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากป้าจัน ป้าจันเนี่ยเป็นผู้ทำความสะอาดนะคะให้กับสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน ซึ่งอาจารย์ก็เพิ่งรู้มา2อาทิตย์นี้เองว่าหลังคาของป้าจันเนี่ย มีรูรั่วเบิ่มเลย นะคะหน้าต่างก็ปิดไม่ได้แล้วในขณะที่หน้าต่างปิดไม่ได้ เวลาฝนตกหนักๆเนี่ยตัวอาจารย์เองซึ่งอยู่ณสถานที่นี้อาจารย์ยังเอามือมาทาบอกตัวเองบอกขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่เราได้อยู่ในตึกที่มั่นคงแข็งแรงฝนเนี่ยเข้าไม่ถึง ในขณะที่ป้าจันเนี่ยเวลาฝนตกอย่างนี้เนี่ยน้ำเข้ามาในห้องนอน แกบอกว่านอนไม่ได้เลยโอ้โหอาจารย์เนี่ยฟังแล้ว หัวใจเนี่ยแทบจะสลาย นี่คือสาเหตุที่อาจารย์นะคะพยายามที่จะหาทาง ที่จะช่วยป้าจันซ่อมหลังคาซ่อมหน้าต่างเนี่ยให้ แล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจที่อยากพูดถึงเรื่องนี้ฉะนั้นถ้าท่านเนี่ยอยากที่จะร่วมบุญกับอาจารย์ซ่อมหลังคาแล้วก็หน้าต่างเนี่ยให้กับป้าจันก็ขอให้ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ